สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เช้านี้ก็เราได้ นิมนต์พระมาสันเพลที่ร้านกาแฟนะคะ ซึ่งเราก็เตรียมกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ดาเจอเห็ดนะคะแม่ดาก็จะมาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ กำลังสวยเลย ว้าว สวยจัง ได้สามดอก สี่ดอก โอ้สวยสวย มีอะไรกินด้วยนี่ มีหนอนดิน มีหนอนดินกินด้วย ได้แค่สี่ดอกนี่บ่ วัวที่ป้าไปไถ่ชีวิตมานะคะสองแม่ลูกเนาะลูกมันยังไม่หย่านมนะคะ ลูกมันยังกินนมอยู่ แม่ดาจะทำกับข้าวนะคะต้มไก่นะคะ แม่ดาซื้อไก่มาขาหนึ่งนะคะ ใส่เกลือนะคะ นี่คือรสดีนะคะ ต้มแบบบ้านๆนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไป น้ำกำลังเดือดแล้วใส่มะขามเปียกลงไปนะคะ ต้มไก่แบบบ้านๆนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ น้ำเราก็ใส่ไก่ลงไป เห็ดที่เก็บเอานี่แหละค่ะ มีดไปไหนล่ะ มีอีกอันนึงไปไหนเนาะ ล้างเห็ดก่อนนะคะ โอ้ ดู เห็ด อะไรอะไรก็อยากเนาะ เห็ด เอาออกเลยดีกว่า หมดแล้ว หุงข้าวสุกพอดีนะคะ ข้าวก็สุกแล้วอุ้ยตอนแรกเห็นมันออกเยอะอยู่นะพอไปเปิดดูอ่ะปวกกินหมดเลย ปวกก็กินเห็ดนะ ได้แล้วนะคะ เห็ด ไก่สุกแล้ว ใส่พริกสดลงไป แล้วก็ใส่เห็ดลงไป เราไม่มีต้นหอมเราก็ใส่หอมแดงลงไปนะคะ แป๊บเดียวก็สุกหรือยัง อันนี้ขาอ่อนของเรานะคะ ใส่ทีหลังนะคะ อืม โอ้ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราตักออกมาชิมนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ สุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สนะคะ สุกแล้วสุกแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เราไม่มีต้นหอมผักชีนะคะ เราก็ใส่นี่ค่ะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ พอดีเราปลูกไว้พอได้ใส่นะสินี่ เสร็จแล้ว ปิดฝาแล้วก็ยกไปได้เลย ข้าวเราก็สุกพอดีนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ จ่าเอ็มก็จะเดินทางแล้วนะคะ
มาวันศุกร์กับ
เสือกับพี่สมรก็เดินทางนะคะ ก็เดินทางพร้อมกันนะคะ อืม เสือกับพี่สมรก็เดินทางนะคะ ไปพร้อมกันนะคะ
เกิดสามสาม
Happy Birthday เด้อจ่าเอ็มเด้อ สุขภาพแข็งแรง หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เจริญรุ่งเรือง จ้า เดินทางปลอดภัย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เจอกันครับ
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า จ้า กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ทุกคนก็ทยอยเดินทางกลับนะคะ เสือกับพี่สมรก็เดินทางกลับนะคะ เพราะพาแม่ไปหาหมอนะคะ เสือเนาะ แล้วก็จ่าเอ็มนะคะ ก็เดินทางกลับเหมือนกันค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะคะ จ่าเอ็มก็พร้อมเดินทางนะคะ เดี๋ยวแม่ดาก็จะไปล้างถ้วยล้างจานนะคะ โอ้ ปู่ยังให้อยู่ จ่าเอ็มลืมกระเป๋านะคะ อู้เรามาดูเห็ดสิว่าเห็ด โอ้ เห็ดแห้งแล้ว อู้ หลายดอกเหมือนกันนะ เอฟ ซี นะ นี่ แห้งแล้ว โอ้ย มันแห้งเด้อ นี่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  มันอยู่ในกอหญ้าแล้วเรามองไม่เห็นนี่ หญ้าปิดมันหมดเลย ทางนี้ล่ะ ว่าฝนไม่ตกมันแห้งเนาะ ฝนไม่ตกมันก็แห้งนะ มันก็จะแห้งไปเลย มันก็จะเป็นกล้าพันธุ์ต่อไป อืม ดอกไม้สวยจัง ส่วนโคก็กินหญ้าเก่งมากเลยนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้า ไปแล้วจ่าเอ็มนะคะ เดินทางแล้ว ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ แดดไม่ร้อนฝนไม่ตกนะคะ ไปล้างถ้วยล้างชามก่อนเนาะ